รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
ชาวบ้านและผู้นำท้องถิ่นร่วมขบวนสุดอลังการเปิดงานเทศกาลอาหารอร่อยของดี 129 ปีเมืองบ้านโป่ง ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีได้มีพิธีเปิดงานเทศกาลอาหารอร่อย และของดี 129 ปีเมืองบ้านโป่งอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีขบวนแห่ของประชาชนจาก 15 ตำบลที่ร่วมแต่งกายด้วยชุดพื้นเมือง และแฟนซีหลากหลายสีสัน เดินขบวนโชว์ความสวยงาม และเอกลักษณ์ท้องถิ่นซึ่งในขบวนยังมีการฟ้อนรำติดตามด้วยขบวนม้า วัวเทียมเกวียนและควายเผือก ตลอดทั้งขบวนของแตรวง ที่เป่าบรรเลงเพลงมันๆสร้างความประทับใจให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว ที่พากันยืนชมอยู่ริมสองข้างทาง ที่ขบวนผ่าน ขบวนแห่เริ่มจาก วงเวียนน้ำพุสถานีรถไฟบ้านโป่งเคลื่อนขบวนมาตามถนนแสงชูโต ผ่านวงเวียนหอนาฬิกาและผ่านหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านโป่ง มุ่งหน้าที่ลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองบ้านโป่งริมแม่น้ำแม่กลอง ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานโดยมีนายยุทธพงศ์สุริยะสิงห์รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานเปิดงาน และมีนายเกียรติศักดิ์หอมเย็นใจนายอำเภอบ้านโป่งกล่าวรายงานความเป็นมาในการจัดงานครั้งนี้ พิธีเปิดเป็นไปอย่างยิ่งใหญ่พร้อมชมการแสดงแสงสีเสียงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของอำเภอบ้านโป่ง และการแนะนำอาหารของดีอำเภอบ้านโป่ง รวมทั้งผลิตภัณฑ์ของเกษตรกร และการจำหน่ายอาหารหลากหลาย นอกจากนั้นภายในงานยังมีการออกร้านที่ขึ้นชื่อของอำเภอบ้านโป่ง พร้อมกิจกรรมบันเทิงการแสดงศิลปะวัฒนธรรม และการแสดงดนตรีตลอดทั้งคืน โดยการจัดงานมุ่งหวังที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจและสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของเมืองบ้านโป่งให้คงอยู่ต่อไป ทั้งนี้งานเทศกาลของดีอาหารอร่อย 129 ปีเมืองบ้านโป่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 กรกฎาคม 2568 สำหรับในวันนี้วันที่ 6 ชมการแสดงประกวดสาวงามเมืองบ้านโป่ง ซึ่งจะมีสาวงามทั้งทางองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นจาก 17 แห่งในอำเภอบ้านโป่งส่งเข้าประกวดกันอย่างสวยงาม นี่คือขบวนแห่ในงานของดีอาหารอร่อย 129 ปีบ้านโป่ง ซึ่งก็จะมีความสวยงามการฟ้อนรำต่างๆของแต่ละชุมชนที่มาแสดงกันในงานเดินขบวน ซึ่งถือว่าเป็นงานที่สร้างความสามัคคีและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ของอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีได้เป็นอย่างดี